ผมรังสิมันต์ โรมสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรบัญชีรายชื่อก้าวไกลในฐานะสมาชิกรัฐสภา จริงๆประเด็นที่ผมชี้แจง เป็นประเด็นที่ถูกพูดถึงไปแล้วแต่เนื่องจากว่ายังมีสมาชิกรัฐสภานะครับบางท่าน ได้หยิบยกมาอภิปราย ดังนั้นการพูดอภิปรายของผมในรอบนี้จะใช้เวลาอย่างกระชับและให้เกิดความเข้าใจที่ตรงกันนะครับ ประเด็นแรกครับในเรื่องที่พูดถึงกรณีหุ้น ITV ต้องเรียนต่อท่านประธานครับว่าเรื่องนี้สามารถแบ่งการชี้แจงออกเป็น3ข้อครับ ประการแรกนะครับกระบวนการที่กำลังดำเนินการอยู่นะครับต่อท่านพิธาหัวหน้าพรรคก้าวไกล กระบวนการที่กำลังเกิดขึ้นนี้ณวันนี้ยังไม่สิ้นสุดเลยครับ ยังอยู่ในระหว่างกระบวนการ ซึ่งถ้าพูดกันอย่างตรงไปตรงมา เราก็ถือหลัก presumption of innocence หรือสันนิษฐานไว้ก่อนให้เป็นผู้บริสุทธิ์ณเวลานี้ ท่านพิธา จึงยังเป็นแคนดิเดตนายกรัฐมนตรี และสามารถถูกเสนอชื่อ เป็นนายกรัฐมนตรีมาตรา 159 ประกอบมาตรา 88 ของรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยได้ นี่คือหลักการที่ผมคิดว่าทุกฝ่ายทุกคนต้องยอมรับร่วมกัน ประการที่2ครับ ในปีพ.ศ. 2562 ตอนที่จะต้องมีการเลือกนายกรัฐมนตรีระหว่างพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาต้องขออภัยที่เอ่ยนามบุคคลภายนอก กับคุณธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจต้องขออภัยที่เอ่ยนามบุคคลภายนอกณวันนั้นเราก็มีการลงมติในเรื่องนี้ได้อย่างเป็นปกติครับ ทั้งที่ถ้าเราจำกันได้การลงมติในเวลานั้น คุณธนาธรถูกสั่งให้หยุดปฏิบัติหน้าที่แล้วด้วยซ้ำแต่ในเวลานี้ คุณพิธาลิ้มเจริญรัตน์ ยังไม่ถูกสั่งอะไรเลยครับ อาจจะมีกระบวนการ ในการดำเนินการ แต่ถึงที่สุดณเวลานี้ที่เรากำลังปฏิบัติหน้าที่ในการเลือกนายกรัฐมนตรีคุณพิธามีสิทธิที่ชอบธรรม และมีสิทธิตามรัฐธรรมนูญทั้งหมดทั้งสิ้น ด้วยเหตุผลเหล่านี้ครับท่านประธานครับ ผมจึงยืนยันกับท่านประธาน ว่าบรรดาเรื่องที่มีการหยิบยกมา ในกรณีหุ้น ITV ไม่สามารถใช้เป็นเกณฑ์ในการพิจารณาได้ว่าคุณพิธาไม่สามารถดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีได้ คำถามถัดไปก็คือตกลงแล้ว ที่มีการอภิปรายกันมา เป็นเพราะคุณพิธาคือหัวหน้าพรรคก้าวไกลใช่ไหมครับ เราถึงไม่สามารถที่จะปฏิบัติอย่างที่ปี 62 เขาทำกันได้ ตอนปี 62 ประเด็นเหล่านี้ไม่มีเลยครับ ดังนั้นพรรคก้าวไกลเราจึงคาดหวัง ว่าเราจะมีการปฏิบัติอย่างที่เคยได้ทำตอนปี 62 และสุดท้ายท่านประธานที่มีการพูดถึงกัน ว่าการกระทำของเราทั้งหลายแหล่นะครับเป็นการกระทำที่ล้มล้างการปกครอง เรียนตามตรงครับ การล้มล้างการปกครองที่ผมเห็นมาชั่วชีวิตที่อายุ 31 ปีเนี่ย ที่ผมเห็นอยู่มีกรณีเดียวครับ คือการรัฐประหารครับขอบคุณครับท่านประธานครับ
สำนักข่าว Today Make Tomorrow Today.